อ่า
นะครับ
เมื่อสักครู่นี้เห็นถามเข้ามาว่าทำไมบุรีรัมย์เล่น อ่าเหมือนมีใช่ไหมบอลถ้วยแล้วไม่ดี
อืม
ดีไทยลีกอะไรสักอย่าง
เหมือนเหมือนว่าบอลถ้วยไม่ดีแต่ไทยลีกดีอย่างนี้ใช่ไหม
เออ ใช่
อ่าผมก็มองว่า
แล้วแต่ถ้วยอ่ะ
คือ เรื่องการเดินทางด้วยบางทีเขาไม่ได้เล่นถ้วยเดียวนะ
อืม
บอลถ้วยในประเทศโอเคเขาเข้ารอบหมดแต่บอลถ้วยก็มีเอเชียอีลิทมีช้อปปี้ครับ มีไทยลีกเดินทางเยอะด้วยไหมแล้วก็เรื่องความล้าก็เกี่ยวข้องไหมคือเล่นห้าถ้วยอ่ะแล้วผมว่าคุณเนวินเขาหวังอย่างน้อยต้องมีสี่อ่ะ
อืม
มีสี่ถ้วยที่หวังอ่ะยกเว้นเอเชียอีลิทอ่ะเออที่จะไปถึงแชมป์นะ แต่ว่าลึกๆเขาก็หวังแหละ แต่ว่าสี่ถ้วยเขาต้องเอาอ่ะ เออเขาอาจจะไม่สามารถแบบจัดเต็มได้ทุกเกม มันก็ต้องมีสะดุดบ้าง แต่สะดุดตรงเนี้ย มันยังได้ผลแข่งขันที่ต้องการก็คือเอาตัวรอดเสมอหรือชนะได้ตลอดเหมือนกัน
คือเขาก็คุณนวินก็บอก ทุกถ้วยสำคัญหมด
เออนี่แหละ
ฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันมันก็เป็นไปได้ที่ว่าพอมาเล่นถ้วย ถ้วยนี้
ครับ
อาเซียนคัพเนี่ยนักเตะเขาก็คุณภาพต่างจากไทยลีก
ใช่
อ่า คุณดูดิว่าแล้วซิตี้เซลเลอร์ก็ไม่ธรรมดา
ใช่ มันธรรมดา
อ่ามันมันพอมาเล่นในลีกคือถ้าถ้าไปเจอพวกทีมอื่นอย่างกัวลาลัมเปอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยที่
อืม
คุณภาพนักเตะเขาไม่ได้เท่ากับไลออนซิตี้เซลเลอร์เนี่ย นะครับ
ครับ
มันก็เล่นยากเหมือนกันแต่ว่าไลออนซิตี้เซลเลอร์เองเหมือนถ้วยเนี้ยเขาไม่เน้นเพราะบางนัดเขาก็ไม่เน้น
อืม อืม
อ่าต้องยอมรับจริงๆเขาไม่เน้น เอ ซี แอล ทู มากมากกว่าเป็นหลักนะครับพอพอบุรีรัมย์มาเล่นในถ้วยนี้ก็ทำให้อ่ามันก็เริ่มดีขึ้นนะเพียงแต่ว่าเมื่อวานนี้ก็มาเสียมาเสียเหลือตัวผู้เล่นแค่สิบคนเท่านั้นเอง
ใช่ ใช่ อืม ใช่ อ่า
นะครับเล่นทุกนัดนะ
เป็น เป็นจุดเปลี่ยนเออซึ่งทุกนัดผมว่าทุกเกมเขาก็เอาหมดแหละทุกถ้วยอ่ะแต่ผมว่าเขาในทุกถ้วยเนี่ยแล้วเขาทำได้ขนาดเนี้ยถือว่าดีนะ
ทุกถ้วย อืม
เราลองไปดูอย่างแบงคอกอันนี้ไม่ได้พาดพิงนะแต่ว่าแบงคอกเองพี่แบนปีที่แล้วก็บอกว่าจะเอาทุกถ้วยเหมือนกันไทยลีกบอลถ้วยในประเทศก็จะเอาโควต้าเอเชียก็จะเอาเหมือนกันก็เอาหมดแต่แบงคอก
อืม
fade ลงไปเราได้มาถ้วยหนึ่งแต่บุรีรัมย์ถึงตรงเนี้ยเขายังแข็งอยู่เพราะ squad ทีมเขาใหญ่นะ
อืม
นักเตะไทยต่างชาติเขาทดแทนกันได้ค่อนข้างดีเลย
คือเมื่อวานนี้เหลือสิบคนแหละมันเลยทำให้จบด้วยลงด้วยผลเสมอแต่ว่าตอนนี้เขาเสริมเสริมทัพเข้ามาเนี่ยผมว่า
อ่า ใช่ใช่ อืม
squad ทีมเขาใหญ่ขึ้น
ใช่
แล้วใน เอ ซี แอล เนี่ยเขาก็ยังไม่เขายังมีโอกาสอยู่
มีโอกาส
เดี๋ยวเพิ่งไปตัดสิน
อ่า
ถ้าสมมุติลงสนามในช่วงที่เกมที่เหลือเนี่ยแล้วมันไปได้เนี่ยผมว่าเรื่องของโมเมนตัมความกำลังใจก็มาคือในลีกค่อนข้างที่จะโอเคแล้วแหละ
อืม ใช่ใช่ผมว่า
อ่าตอนนี้ก็ไปลุ้นเรื่องของบอลถ้วย อ่าถ้วยอาเซียนถ้วยเอเชียแล้วก็ถ้วยในประเทศเป็นหลักมากกว่า
อืม ใช่
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ